สวัสดีค่ะทุกคน จะมารีวิวจูบุกัมมี่รสโซดา ลูกอมขนมรสโซดานะคะทุกคน อันนี้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าไอ้อันเนี้ยคืออะไรนะ น้อง อันนี้น้องเป็นผู้หญิงเหรอ อันนี้น้องเป็นผู้ชายเหรอ มันก็ไม่น่าใช่นะ ไม่ต้องอะไรมากนะคะทุกคน เพราะเราไม่อยากรู้แล้ว มันก็จะใช้กรรไกรตัดออกไปเลย Made in Japan นี่ หอมมาก เราลืมบอกไปนะคะทุกคนว่ามันมีรสอะไรบ้าง อันนั้นจะเป็นเลมอนโซดา อันนั้นน่าจะเป็นโค้ก อันนี้น่าจะเป็นน้ำเขียว บลูฮาวาย แล้วก็น้ำองุ่นโซดา เดี๋ยวที่เราเปิดออกมาคือได้กลิ่นน้ำองุ่นโซดาชัดสุดละ มันเยอะอยู่นะ แล้วก็กลิ่นมันเหมือนไอ้ดีโด้อะ ดีโด้โซดาปะ น่าจะนะ ซูม เดี๋ยวได้เป็นรสองุ่นเลย ขอชิมนะคะ รสชาติไม่เหมือนองุ่นละ รสชาติไม่เหมือนองุ่น แต่รสชาติมันไม่เหมือนสิ่งที่เราเปิดมา ที่เปิดมาคือมันองุ่นแบบดีโด้เลย ดีโด้แบบพุดดิ้งแบบเด้งๆ เหมือนปีโป้รสองุ่น แต่รสชาติคือไม่เหมือน สีฟ้า บลูฮาวาย สีฟ้าอร่อยค่ะทุกคน รสชาติบลูฮาวายก็เหมือนบลูฮาวายเลยค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ feel บลูฮาวายเนาะ มัน feel แบบเหมือนน้ำเปล่า แต่ว่ามันมีกลิ่นแบบโซดาโซดาทุกคน แต่ก็อร่อยแล้วก็ชอบ แล้วจะชิมทุกรส อันนี้รส เราจะ ถ้าเกิดเทแล้วก็น่าจะน้ำเขียวนะ แบบแรกเหมือนแตงโม แล้วต่อไปก็แตงโมโซดาโซดา แต่เราก็ชอบนะ รู้สึกว่าตอนที่เราอธิบายมันรู้สึกว่ารสชาติมันเหมือนแปลกๆ ที่มันแต่จริงๆอร่อย หรือว่าอธิบายไม่ถูกเหมือนกันค่ะ แล้วต่อไป อีกกี่รสอะ โค้กนะคะทุกคน เรากินอันนี้ อันนี้ อันนี้ไปแล้ว โค้กกับเลมอนมั้ง เอาเลมอนก่อน เลมอน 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 อันนี้ทำไมเลมอนเม็ดใหญ่จังเลย ชิมเลมอนก่อนนะคะทุกคน เพราะเราชอบเลมอน เรารู้สึกว่าเลมอนมันไม่ค่อยเข้ากับโซดาเท่าไหร่แต่ก็ชอบอยู่ดี คือมันมีแว็บแรกอะมันเป็นเลมอนเลยนะ แต่ว่ามันเป็นความ feel เลมอนหวานๆแล้วต่อไปมันก็จะได้กลิ่นโซดา สุดท้ายรสโค้ก อันนี้น่าจะเป็นรสที่เราแน่ใจสุดแล้ว แต่ว่าก็เราเดาถูกทุกอันนะ ยกเว้นไอ้สีเขียวเนี่ย นี่มันคือแตงโมโซดามั้ง ไม่รู้ ไม่รู้อยู่ดีว่ามันคืออะไร กินเลย อันนี้คือโค้กแบบโค้กเลยค่ะทุกคน โค้กชัดเจนมาก อร่อย ขนมนี้ให้คะแนน 9 เต็ม 10 นะคะทุกคน เพราะเรายังงงๆรสแตงโมอยู่ แล้วก็ยังเรียกแตงโมอยู่นะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย